ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราช่องที่พาคุณไปรู้ลึกรู้จริงกับสถานการณ์ความมั่นคงความเคลื่อนไหวด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก รวมถึงการอัปเดตเทคโนโลยีทางทหารล่าสุดจากหลายประเทศ และในวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา กับข่าวที่ว่าไทยอาจเตรียมรับมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศสุดล้ำ S-400 จากรัสเซียในปี 2025 จริงหรือไม่ประสิทธิภาพของระบบนี้เป็นอย่างไร และจะส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร มาดูกัน จากรายงานข่าวที่ปรากฏในหลายสำนัก และการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง มีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่ไทยอาจจะลงนามข้อตกลงกับรัฐบาลรัสเซียเพื่อจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของโลก โดยมีความสามารถในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายทางอากาศได้ในระยะไกล ทั้งเครื่องบินรบขีปนาวุธและแม้กระทั่งเป้าหมายความเร็วสูงในระดับไฮเปอร์โซนิกด้วยระบบเรดาร์ที่มีความแม่นยำสูง S-400 หรือชื่อเต็มคือเครื่อง F เป็นระบบต่อต้านอากาศยานและขีปนาวุธที่พัฒนาโดยอัลมาสอันตี้ของรัสเซียถูกใช้งานโดยกองทัพรัสเซียมาตั้งแต่ปี 2007 และได้ส่งออกไปยังหลายประเทศเช่นจีนอินเดียและตุรกีจุดเด่นของระบบนี้คือสามารถทำงานแบบครบวงจรทั้งการตรวจจับ การติดตามและการยิงสกัดเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ด้วยขีปนาวุธหลากหลายรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับระยะยิงที่แตกต่างกัน ทั้งระยะใกล้ระยะกลางและระยะไกลสูงสุดกว่า 400 กิโลเมตร สำหรับประเทศไทยการมีระบบ S-400 จะถือเป็นการยกระดับศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศอย่างมาก เนื่องจากในปัจจุบันไทยยังไม่มีระบบที่สามารถป้องกันภัยทางอากาศในระยะไกลได้ในระดับนี้ การจัดหา S-400 อาจช่วยเสริมความสามารถในการเฝ้าระวังและป้องกันภัยคุกคามจากอากาศยานรบหรือขีปนาวุธจากระยะไกล โดยเฉพาะในบริบทของความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคที่มีการแข่งขันทางทหารและความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์จากรัสเซียโดยเฉพาะ S-400 นั้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยีและประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวพันกับมิติทางการเมืองระหว่างประเทศด้วย เพราะระบบ S-400 ถือเป็นสินค้าทางยุทธศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญ และมีมาตรการตอบโต้บางประการภายใต้กฎหมาย CAATSA ที่อาจใช้กับประเทศที่ซื้ออาวุธจากรัสเซียในบางกรณี ดังนั้นการที่ไทยจะเดินหน้าไปสู่ข้อตกลงดังกล่าวจริงหรือไม่ ยังต้องติดตามความชัดเจนของรัฐบาล รวมถึงการประเมินด้านนโยบายระหว่างประเทศอย่างรอบคอบ หากพูดถึงรายละเอียดทางเทคนิค S-400 ใช้เรดาร์หลักคือ 91N6E ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในรัศมีมากกว่า 600 กิโลเมตร และมีระบบขีปนาวุธหลากหลายรุ่น เช่น 40N6 ที่สามารถยิงเป้าหมายได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ขณะที่รุ่นอื่นๆ เช่น 48N6 และ 9M96E2 ก็สามารถทำลายเป้าหมายในระยะใกล้และกลางได้อย่างแม่นยำ ความสามารถในการตอบสนองเป้าหมายแบบรวดเร็ว และการประสานงานกับระบบควบคุมไฟที่ทันสมัย ทำให้ S-400 กลายเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หลายประเทศต้องการเป็นเจ้าของ อีกจุดที่น่าสนใจคือความยืดหยุ่นในการเคลื่อนย้ายและติดตั้ง S-400 ซึ่งทำให้สามารถใช้งานในพื้นที่หลากหลาย ทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และยุทธวิธี นอกจากนี้ยังสามารถบูรณาการเข้ากับระบบเรดาร์และควบคุมอื่น ๆ ที่มีอยู่ได้ ซึ่งในกรณีของไทยอาจต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานบางประการเพื่อรองรับเทคโนโลยีขั้นสูงของระบบนี้ สุดท้ายแล้วความเป็นไปได้ในการที่ไทยจะได้รับมอบ S-400 จากรัสเซียในปี 2025 ยังไม่สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัด แต่ข่าวลือและรายงานที่ออกมาอาจสะท้อนถึงทิศทางใหม่ของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยที่กำลังมองหาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเสริมศักยภาพด้านความมั่นคงในอนาคต หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามข่าวสารด้านยุทโธปกรณ์ การวิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคง และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้า